โอ้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหทางด้านของ เวนรูนี่ครับเสี่ยหมูจี้จุดโมซาร่ามีโอกาสลาลิเวอร์พูลปีใหม่นี้นะครับไปจี้จุดอีกแล้ว เวนรูนี่ครับเสี่ยหมูตำนานกองหน้าแมนยูเนาะวิเคราะห์ว่ามีโอกาสครับที่จะเห็นโมฮัมเหม็ดซาร่าปีกแค่ปวดเนี่ย จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างเร็วสุดในช่วงเปิดตลาดนักเตะปีใหม่นี้เลยนะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับฟอร์มตกอย่างหนักตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นใหม่นี้มานะครับยิงไปเพียงสามประตูกับหนึ่งแอสซิสต์จากสิบสองเกมที่ลงสนามให้กับลิเวอร์พูล ฟอร์มหายแวบไปเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาโดน drop เป็นสำรองนะในโมซาร่าครับที่ไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับศึกแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส เวนรูนี่ก็กล่าวพูดถึงโมฮัมเหม็ดซาร่าบอกว่า ผมแค่คิดนะว่าซาร่าลงเล่นมากมายหลายนัดตลอดหลายปีที่ผ่านมาและเขาเป็นตัวหลักเขาแบกรับความกดดันนั้น คุณอาจจะอยู่ในห้านักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพรีเมียร์ลีกได้เลยนะนี่คือความคิดเห็นของผมอืมแต่ผมคิดว่ามันดูเหมือนว่าบางทีเขาเริ่มที่จะถูกไล่ทันทีนะตอนนี้ดูเหมือนว่าทีละเล็กทีละน้อย มันคงไม่ได้ทำให้ผมประหลาดใจอะไรหรอกหากในเดือนมกราคมหรือในซัมเมอร์หน้าเขาอาจจะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลไป บางครั้งเนี่ยคุณก็แค่ไม่อยากยอมรับมันแต่ถ้าถัดไปคุณจะรู้สึกตัวว่าคุณได้ย้ายออกไปแล้วนะครับอืมอันนี้ก็คือการจี้จุดของเสี่ยหมูเวนรูนี่นะว่าบางโมอาจจะมีโอกาสก็ได้ ในการอำลาลิเวอร์พูลในช่วงตลาดปีใหม่นี้นะครับ ส่วนทางด้านของเจมี่คาราเกอร์ชมเปาะอาร์เนสลอตครับกล้า drop โมซาร่าเป็นสำรองพักก่อนนะพักก่อน ฉะนั้นเจมี่คาราเกอร์ปรบมือชื่นชมการตัดสินใจของพี่โหน่งอาร์เนสลอตกุนซือลิเวอร์พูลครับ ที่กล้า drop โมฮัมเหม็ดซาร่าออกจากตัวจริงในเกมถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง ศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา โมซาร่าเนี่ยกลายเป็นสำรองในเกมที่เยอรมนีนะโดยอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็เอติเก้ได้จับคู่เล่นในการในแดนหน้า ขณะที่ฟลอเรนเวียตโยกมายืนทางกราบขวานะครับ การตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่กัปตันทีมชาติอียิปต์อย่างโมซาร่าเนี่ยฟอร์มออกทะเลอย่างหนักในช่วงเริ่มต้นซีซั่นก่อนที่เขาจะลงมาเป็นสำรองในช่วงท้ายเกม เจมี่คาราเกอร์ดูเหมือนว่าจะพอใจกับการตัดสินใจดังกล่าวของสล็อตโดยบอกก่อนเกมว่า มันยังต้องดูกันระหว่างเกมอีกนะแต่ผมคิดว่าเมื่อโมซาร่าไม่ได้เป็นโมซาร่าที่เป็นตำนานเขาก็ต้องได้รับการปฏิบัติเหมือนกับนักเตะคนอื่นซึ่งถูกต้องแล้ว และคุณอย่าลืมคิดถึงเรื่องอายุของเขาด้วยนะเขาอายุสามสิบสามปีแล้วลิเวอร์พูลจะมีเกมลงเล่นสามนัดในทุกๆหกวัน ดังนั้นเนี่ยในตอนนี้หากเขาไม่ได้ทำผลงานได้ดีเยี่ยมที่สุดเขาก็ควรไม่ได้ลงเล่นหกเกมในสามวันเพราะยังมีออปชั่นอื่นรออีกอยู่ เอ่อเราทราบดีนะว่าลิเวอร์พูลทุ่มเงินไปมากมายลิเวอร์พูลมีเกมใหญ่ในวันเสาร์กับเบรนท์ฟอร์ด ดังนั้นเนี่ยมันคือการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมสำหรับอาร์เนสล็อตนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สล็อตชอบใจเออเจมี่คาราเกอร์ชอบใจนะครับที่ drop โมซาร่าเป็นสำรอง ก่อนจะไปเตะที่อื่นเนี่ย แก้ปัญหาลีกสเปนก่อนไหมนะครับ ฉะนั้นของทิโบกุตัวสครับในประตูของมาดริดเนี่ยสวนคาบิเตบาสครับให้แก้ปัญหาที่ลีกตัวเองก่อน ทิโบกุตัวครับในทวารมาดริดครับสวนกลับคาบิเตบาสประธานลาลิกาสเปนครับที่ออกมาโจมตีคนที่ขัดขวางล้มแผนการย้ายเกมเกมลีกเนี่ยไปเตะที่สหรัฐอเมริกานะครับ ลาลิก้าครับยอมถอยนะครับยอมยกเลิกเกมระหว่างบียาร์เรอัลกับบาร์ซ่าที่ไมอามี่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมหลังถูกนักเตะแล้วก็แฟนบอลต่อต้านอย่างหนักนะครับ คาบิเตบาสเนี่ยออกมาเปิดใจกล่าวหาว่ามีคนใจแคบนะครับพยายามขัดขวางการสร้างชื่อเสียงของลีกสเปนให้กระจายไปทั่วโลกนะครับ ฉะนั้นของทิโบกุตัวพูดถึงเรื่องนี้ครับเขาบอกว่า ผมพอใจนะมันไม่เข้าท่าเลยที่ทำเรื่องแบบนี้แบบไม่มีความโปร่งใสเพราะเกมการแข่งขันต้องลงเตะในบ้านของคุณเองเหมือนที่ผมพูดไปแล้วเมื่อวานนี้ มันคือสามัญสำนึกหากเกิดขึ้นในอนาคตทุกสโมสรก็ควรได้มาลงคะแนนด้วยกันทุกคนต้องเห็นชอบร่วมกัน ผมคิดว่าหากลีกสเปนแล้วก็แบรนด์ของตัวเองดีอยู่แล้วเนี่ยคุณเชื่อว่านี่คือลีกที่ดีที่สุดในโลกคุณก็ไม่ต้องการย้ายเกมไปเตะที่อื่นหรอกนะ มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องมาปรับปรุงก่อนเป็นอันดับแรกคุณต้องมีสนามที่เต็มไปด้วยกองเชียร์เรื่องกฎการเงินก็ดีอยู่แล้วแต่ท้ายที่สุดหากหลายต่อหลายทีมกำลังขายนักเตะที่เก่งที่สุดออกออกไปเนี่ยก็ต้องทำตามกฎของตัวเองด้วยมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยที่ในเดือนกันยายนมีหลายต่อหลายทีมกำลังพยายามลงทะเบียนนักเตะของตัวเองนี่คือสิ่งแรกที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องปรับปรุง หากคุณมองไปยังเรื่องนี้เรอัลมาดริดบาร์ซ่าแอตมาดริดหรือแม้แต่เบติสก็เคยไปเตะที่เม็กซิโกผมเคยเห็นเลกาเนสเนี่ยไปเตะที่นั่นด้วยเรามีเกมมากมายในสหรัฐอยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องของ pre-season มันยังมีเรื่องอื่นให้ต้องปรับปรุงก่อนเพื่อทำให้ภาพลักษณ์ของลีกตัวเองเนี่ยดีขึ้นก่อนนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของทางจิบกุตัวในการสวนคาปิเตบาสครับ ค่อยจะไปค่อยไปเตะทั่วโลกนะครับแก้ปัญหาลีกของตัวเองให้ดีขึ้นซะก่อนนะครับ